ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็เข้ามาสู่เกม War Robot นะครับ สำหรับกิจกรรมเก่าก็จบไปเป็นที่เรียบร้อย วันนี้ก็เริ่มกิจกรรมใหม่แล้วนะครับ เข้ามา กิจกรรมนี้ก็มีไอเทมพร้อม robot ใหม่เข้ามาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูสำหรับกล่อง 100 โทเค็นนะครับ ก็จะมีเจ้ากะปิตัวมิลิเต็ดนะครับ <coughs> ขอโทษนะครับ ก็เข้ามาใหม่ หน้าตานี่จะดูดุดันหน่อยครับ สีดำตัดด้วยสีเขียว ตัวนี้ก็จะเป็นมิลิเต็ดก็จะเพิ่มเลือดไปอีก 10% นะครับ ก็ยืนได้นานขึ้น แล้วก็จะมีปืนมิลิเต็ดใหม่มาอีกหนึ่งกระบอกนะครับ เป็นขนาดเบา เป็นปืนยิงวิถีโค้งเหมือนเดิมครับ หน้าตาก็เข้ามาให้เข้ากับเจ้ากะปิมิลิเต็ดเลย แล้วก็ส่วนเจ้า robot ฮาร์บี้นี่ก็ไม่มีแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ แต่ว่าก็ยังมีเจ้าไซเรน เราก็จะมีพลขับของไซเรนนะครับ อันนี้จะเป็นพลขับของไซเรนหรือเจ้าฮาร์บี้ก็ได้ แล้วก็พลขับ อันนี้จะเป็นของเจ้ากะปินะครับสำหรับกล่อง 100 โทเค็นก็เพื่อนๆก็มีโอกาสได้มาใช้กันนะครับ แล้วก็โมดูลใหม่ก็ยังอยู่นะครับ เมื่อกิจกรรมที่แล้วผมได้มา 1 อัน ส่วน 150 โทเค็นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปืนใหม่ครับ ทั้งขนาดเบา ขนาดหนัก แล้วก็ขนาดกลางนะครับ เป็นปืนลูกซองยิงรัวรัวนะครับ ผมลองไปเล่นมาก็ยิงระยะ 500 ก็น่าสนใจนะครับ แล้วก็เจ้าฮาร์บี้นี่จะมาอยู่ในกล่อง 150 โทเค็นนึกว่าจะไม่มีซะแล้ว ก็เพื่อนๆที่ยังไม่มีนะครับ ก็ยังมีโอกาสที่จะได้ไปเล่นกันนะครับ ก็ robot เจ้าฮาร์บี้กับปืนขนาด 3 ขนาดในกล่องกิจกรรม 150 นะครับ นี่ก็ร่วมลุ้นกันไปครับ ยังมีน้องๆอีกหลายคนที่ยังไม่มีเจ้าฮาร์บี้นะครับสำหรับกล่อง 200 โทเค็นก็จะเป็น robot ตัวใหม่นะครับ เจ้าหินกิ้ง ตัวนี้ก็ผมรู้สึกว่าเขาก็เป็นสายแท้งเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเวลาเขาเป็นลูกกลมๆเคลื่อนที่เร็วขึ้น แล้วก็ลดรับจะลด damage ไป ลดความเสียหายถึง 85% แต้มค่าป้องกันนี่ต้อง570 ผมมองว่าเป็นสายแท้งเหมือนกันนะครับสำหรับกิ่งเอาเสา แล้วก็จะเป็นปืน ขนาดหนักกับขนาดกลางนะครับแล้วก็ปืนไททันอีก2ขนาด ก็ยังอยู่พร้อมพลขับนะครับ พลขับของ robot ตัวใหม่ แล้วก็ มีชุดสีบวกเลือดอีก 50% ด้วยนะครับ ก็ แต่ว่าไม่มีเจ้า ลูชาดอร์แล้วนะครับเสียดายมาก เจ้าไททัน อีกหนึ่งตัวที่ อยากได้ครับส่วนไททันที่เข้ามาใหม่เมื่อฤดูกาลที่แล้วก็ยังอยู่นะครับ มีโอกาส ได้ไปใช้กันทุกคน โอเคสำหรับกิจกรรมใหม่นะครับ ก็เพื่อนๆ เข้ามาร่วมเล่นร่วมลุ้นกันนะครับ สำหรับ EP นี้เดี๋ยวผมเข้ามาเล่นสักหนึ่งเกม ไปละเดี๋ยวบูทเลือดหน่อย เดี๋ยวเข้ามาเล่นให้เพื่อนๆดูสักหนึ่งเกมนะครับ เอาละเข้ามาในเกมผมก็ หยิบเจ้า อิลิบัตมาเหมือนเดิม เจ้ากะปินี้ผมก็เพิ่งจะได้มา ไม่กี่วันเองนะครับผมอัพขึ้นไปอยู่ที่เลเวล 7 ก็ ต้องรอ เก็บเงินอีกครับช่วงนี้ เงินอัพปืนอัพหุ่นหมดแล้ว ฝั่งนู้นลงมาแค่4คนเองเหมือนเขายังไม่ได้เลือกหุ่นลงหรือยังไงไม่รู้ ไป ล็อกขาไว้ ลูกกระสุนยิงไส้โค้ง โดนแล้วเพื่อนตอนนี้โดนแล้ว เราไปช่วยเพื่อนก่อน ล็อกขาอ้าว คิวไปเฉย ฝั่งนู้นตอนนี้ลงมา5แล้วนะครับ ตอนแรกเห็นลงมาแค่4เอง สะสมพลังไฟไปก่อน เดี๋ยวลงไประเบิดข้างล่าง ยิงไซโค้งมา แต่กลางอากาศโชะไป มีใคร ล็อกขา ล็อกขาเข้ากระบังพอดียิงไม่ได้ครับ ตอนนี้เพื่อนบุกเดี่ยวโอ้โห บุกไปคนเดียวเลย นายแน่มาก โอ้ยโดนเจาะเกาะ ต้องระวังนะครับเพราะว่า เอามาแล้วมาแล้ว Double kill โดนแล้ว เจอปืนลูกซองอัดหน้า แตกไปสิครับ เอาละ จะต้องบุกเข้าไปยึดเสาคืน เกมแรกของฤดูกาลใหม่ครับ จะรอดหรือเปล่า แตกไปสิ นิดเดียว เอาละ ไม่ทันแล้วจะลัก จะแอบลัดเพื่อนซะหน่อย ตอนนี้ไททันมาแล้วมั้งเนี่ย เขาไม่กล้าเข้า อุ๊ย อย่าออกมานะ ยืนกดไว้ก่อน ฝั่งนู้นเหมือนตัวเขาลงไม่ครบด้วยครับ ตอนแรกเขาลงมาแค่4แล้วก็ลงมาแค่5มีเพื่อนบุกเข้าไปอีกแล้ว ไป ช่วยยิงสนับสนุนไปครับ ตอนนี้เพื่อนแตกไปเรียบร้อยแล้ว เหมือนจะโดนลุม4ล็อกขา มาแล้วสายแท้ง ล็อกขาไว้ก่อน ออจูน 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 โดนล็อกขาแล้ว เขามากันเยอะ เพื่อนแตกไปเรียบร้อยแล้ว ล็อกขา ตอนนี้เพื่อนโดนลุมแตกไปเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โห เจอแก๊ส เจอแก๊ส ยันแม่ลงหัว ปึ้ม เรียบร้อย เรียบร้อย เจ็บไป เจ็บไป เพื่อนไม่มาช่วย ฝั่งเราอยู่ครบแท้ๆ หายไปไหนหมด ล็อกขาไว้6-5แพ้นี่น่าเกลียดนะเนี่ย เอาล็อกขาไว้ก่อนเจอไฟเผาแล้ว เขาหมั่นไส้เราเนี่ย ยิงใต้โค้งอยู่นั่นแหละ ล็อกขาไว้ ลุยชะดอมาแล้วเอ้ย อุ้ยไททัน เหลือตัวเดียวเมื่อกี้ลุมเพื่อนอันแน่นั่นแน่ ต้องโดนลุมบ้างสิเมื่อกี้ลุมเพื่อน แข็งมากเลยเนี่ย รับ damage โดดน้ำตายดีฝ่า <laughs> โอ้ย อยู่ไปได้แล้ว หลายคน โอ้ไททันมาแล้วครับ แอบแอบแอบ อ้าวมีใครไปอยู่นู่นแล้ว ไททันเอ้ย สกอร์เปียนสกอร์เปียน สกอร์เปียนอยู่ไหนโอ้ยิงมั่วเลย ไม่รู้ใครคิว ขอโทษขอโทษขอโทษจะหลบจะหลบจะหลบให้ไปจะหลบให้ไป ไปฝัง เฟนเลียเฉย ไม่ได้ตั้งใจ จะเดินหลบแล้วหลบไม่ได้มาไปเรา เดี๋ยวผมอยู่ข้างหลังมั่งเอา เกมนี้ก็ชนะไปครับ แต่ฝั่งนู้นเหมือนจะลงตัวไม่ครบนะครับ เหมือนจะลงแค่ 5 เดี๋ยวลองดูครับว่าทำ damage ไปที่เท่าไหร่ อยู่อันดับ 5 ไปครับทำ damage ไป 1.5 ล้าน นั่นไงฝั่งนู้นเขาลงแค่ 5 ตัวครับ ก็เลยชนะไป โอเคครับผม แล้วฉากใหม่นี่สวยด้วยนะครับ ผมมองว่าฉากใหม่สวยดี ก็เพื่อนๆก็เข้าไปร่วมเล่นกิจกรรมได้นะครับ แล้วเขาให้เหรียญโทเค็นมา 600สำหรับกล่อง 100 นะครับ แล้วก็กล่อง 150 เขามาให้มา 150 สามารถสุ่มได้ 1 ครั้ง แต่ว่าผมเดี๋ยวเก็บไปก่อน เดี๋ยวผมเก็บไว้สัก 1,000 โทเค็นนะเดี๋ยวค่อยมาร่วมลุ้นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมอ้อลืมบอกไปเดี๋ยวอัปเดตสำหรับปืนไททันนะครับ ฤดูกาลที่แล้วผมได้เปิดกล่อง 200 มาได้ปืนเจ้าหม้อไฟมา 1 กระบอก ก็เลยเอามาติดเล่นๆให้กับเจ้าไมนอสนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้อัพอะไร ตอนนี้เหรียญแพลทินัมเหลือนิดเดียวแล้ว โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ